สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาฟังผลบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สามสิบเอ็ด ของเมื่อคืนนี้กันค่ะ พร้อมอัปเดตตารางคะแนน เมื่อคืนนี้มีการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด เจ็ด คู่ค่ะ คู่แรก แอสตันวิลล่า เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สามประตูต่อศูนย์ คู่ที่สอง เชลซี แพ้ให้กับไบรตัน หนึ่งประตูต่อสอง คู่ที่สาม เอเวอร์ตัน แพ้ให้กับฟูแล่ม หนึ่งประตูต่อสาม คู่ที่สี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป สามประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมา เซาท์แฮมป์ตัน แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซ ศูนย์ประตูต่อสอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แพ้ให้กับบอร์นมัธ สองประตูต่อสาม และคู่สุดท้าย วูฟแฮมป์ตัน เอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองประตูต่อศูนย์ค่ะ ทำให้ตารางคะแนนณวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นดังต่อไปนี้ค่ะ ที่หนึ่ง อาร์เซนอล แข่ง สามสิบ นัด มี เจ็ดสิบสาม คะแนน ที่สอง แมนซิตี้ แข่ง สามสิบ นัด มี เจ็ดสิบ คะแนน ที่สาม นิวคาสเซิล แข่ง สามสิบ นัด มี ห้าสิบหก คะแนน ที่สี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบเก้า นัด มี ห้าสิบหก คะแนน ที่ห้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี ห้าสิบสาม คะแนน ที่หก แอสตันวิลล่า แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี ห้าสิบ คะแนน ที่เจ็ด ไบรตัน แข่ง ยี่สิบเก้า นัด มี สี่สิบเก้า คะแนน ที่แปด ลิเวอร์พูล แข่ง ยี่สิบเก้า นัด มี สี่สิบสี่ คะแนน ที่เก้า เบรนท์ฟอร์ด แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี สี่สิบสาม คะแนน ที่สิบ ฟูแล่ม แข่ง สามสิบ นัด มี สี่สิบสอง คะแนน ที่สิบเอ็ด เชลซี แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี สามสิบเก้า คะแนน ที่สิบสอง คริสตัลพาเลซ แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี สามสิบหก คะแนน ที่สิบสาม วูฟแฮมป์ตัน แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี สามสิบสี่ คะแนน ที่สิบสี่ บอร์นมัธ แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี สามสิบสาม คะแนน ที่สิบห้า เวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบเก้า นัด มี สามสิบ คะแนน ที่สิบหก ลีดยูไนเต็ด แข่ง สามสิบ นัด มี ยี่สิบเก้า คะแนน ที่สิบเจ็ด เอเวอร์ตัน แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ที่สิบแปด นอตติงแฮมฟอเรสต์ แข่ง สามสิบ นัด มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ที่สิบเก้า เลสเตอร์ซิตี้ แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี ยี่สิบห้า คะแนน และลำดับสุดท้าย เซาท์แฮมป์ตัน แข่ง สามสิบเอ็ด นัด มี ยี่สิบสาม คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สามสิบเอ็ด ของเมื่อคืนนี้ พร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดณวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ